ไปดูเหตุการณ์นะคะสะเทือนใจที่เกิดขึ้นค่ะเมื่อช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมานะคะเกิดเหตุเจ้าของบ้านเช่าค่ะไปตามทวงหนี้นะคะกับลูกบ้านที่ค้างค่าเช่าอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนค่ะปรากฏว่าเกิดการพูดไม่เข้าหูกันขึ้นนะคะมีการชักอาวุธปืนยิงเข้าใส่หกนัดเสียชีวิตคาที่ โดยเมื่อช่วงประมาณเที่ยงคืนที่ผ่านมาค่ะตำรวจโรงพักหาดใหญ่รับแจ้งว่าเกิดเหตุยิงกันตายนะคะภายในบ้านเช่าหลังหนึ่งซอยรัฐบำรุงหมู่สี่ตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ หลังจากลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะพบว่าที่เกิดเหตุเป็นบ้านห้องแถวซึ่งเปิดให้เช่าอยู่ติดกันห้าห้องค่ะโดยห้องที่เกิดเหตุเป็นหลังที่สามนะคะมีผู้ถูกยิงเสียชีวิตอยู่ภายในบ้านหนึ่งคนก็คือนายธัญญาไกรราชอายุ สี่สิบเก้า ปีค่ะนอนเสียชีวิตอยู่ภายในห้องครัวหลังบ้านในสภาพที่สวมเพียงผ้าขนหนูผืนเดียวถูกยิงด้วยอาวุธปืนพกสั้นนะคะเข้าที่บริเวณหน้าอกซ้ายหนึ่งนัดโดยมีรอยหัวกระสุนปืนอยู่ที่พื้นอีกหนึ่งจุดและที่ผนังห้องอีกหนึ่งจุดซึ่งจากเสียงปืนนะคะที่ดังขึ้นนี่ก็บอกว่าประมาณ ห้าถึงหก นัดได้ ส่วนผู้ก่อเหตุนะคะทราบชื่อต่อมาเพราะว่าเป็นเจ้าของบ้านเช่าก็คือนายประเสริฐฤทธิ์วงศ์ซึ่งหลังก่อเหตุก็ได้หลบหนีไปตำรวจก็เร่งติดตามตัวนะคะ โดยจากการสอบถามภรรยาของผู้ตายนะคะบอกว่าสาเหตุของการยิงมาจากการที่นายประเสริฐเจ้าของบ้านเช่าซึ่งพักอยู่หลังที่ห้าค่ะมาทวงค่าเช่าจากสามีนะคะซึ่งค้างค่าเช่าอยู่หนึ่งเดือนโดยสามีบอกว่าจะขอจ่ายทีเดียวพร้อมกับค่าเช่าเดือนหน้าก็คือวันที่สองมีนาคมรวมเป็นเงิน ห้าพัน บาทซึ่งตอนนั้นเนี่ยเธอบอกว่าเจ้าของบ้านเช่าก็คือนายประเสริฐเนี่ยอยู่ในอาการมึนเมาด้วยนะคะสามีเธอเลยบอกว่าขอให้นายประเสริฐกลับไปก่อนค่อยคุยกันพรุ่งนี้ตอนที่นายประเสริฐหายเมาแล้ว ทำให้นายประเสริฐค่ะเกิดอาการไม่พอใจหาว่าสามีของเธอเนี่ยพูดจาท้าทายก่อนจะใช้อาวุธปืนที่พกมากระหน่ำยิงใส่สามีหลายนัดแล้วก็หลังจากนั้นสามีก็พยายามจะวิ่งหนีตายเข้าไปในครัวหลังบ้านจนไปล้มลงเสียชีวิตคาที่ ซึ่งทางภรรยาของผู้ตายบอกเขาว่านายประเสริฐเจ้าของบ้านเช่ากับสามีเนี่ยยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนปกตินะคะก็พูดจาดีกันมาโดยตลอดซึ่งทางด้านของนายประเสริฐเจ้าของบ้านเช่าก็มักจะมาขอช่วยให้สามีของเธอไปซื้อเหล้าซื้อบุหรี่ให้เป็นประจำค่ะแต่ว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนายประเสริฐซึ่งนั่งกินเหล้าอยู่บริเวณหน้าบ้านค่ะชวนสามีของเธอไปนั่งดื่มด้วยนะคะแต่ว่าสามีบอกว่าเขาไม่ค่อยสบายค่ะจึงปฏิเสธไปซึ่งเธอบอกว่าหากสามีไปนั่งดื่มด้วยกันเหตุการณ์แบบนี้ก็คงจะไม่เกิดขึ้นค่ะ ขณะที่ความคืบหน้าวันนี้นะคะ เจ้าของบ้านเช่าที่ลงมือก่อเหตุยิงลูกบ้านค่ะ ก็ได้มีการติดต่อขอเข้ามอบตัวกับทางตำรวจเรียบร้อยแล้ว ซึ่งความคืบหน้าเหตุการณ์เจ้าของบ้านนะคะ ยิงผู้เช่าเสียชีวิตเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมา โดยมีสาเหตุมาจากเรื่องของปมความเมาแล้วก็ไปทวงค่าเช่านะคะ ที่ผู้เช่าค้างอยู่ ล่าสุดค่ะช่วงสายวันนี้ค่ะ พบว่านายประเสริฐฤทธิ์วงศ์มือยิง ซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน ได้เข้ามอบตัวกับตำรวจชุดสืบสวนโรงพักหาดใหญ่แล้วค่ะ แต่ก็ไม่ขอให้การใดๆ โดยทางพนักงานสอบสวน จะทำการสอบปากคำอีกครั้ง แล้วก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเอาไว้ก่อน ขณะที่ศพของผู้ตายนะคะ ก็คือนายธัญญาไกรราชอายุ สี่สิบเก้า ปีค่ะ ทางครอบครัวได้นำกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิด ในพื้นที่ตำบลดอกกระบือ อำเภอปะนาเระจังหวัดปัตตานีแล้วค่ะ โดยผู้ตายนะคะ อยู่ที่บ้านเช่าหลังนี้เนี่ย สามคนพ่อแม่ลูก โดยลูกสาวก็ยังเรียนอยู่ชั้นป หนึ่งเลยค่ะ ขณะที่บรรยากาศที่บ้านเช่าเกิดเหตุนะคะ ก็วันนี้ผู้สื่อข่าวลงไปสำรวจดูก็พบว่าเพื่อนบ้านข้างห้องที่เป็นผู้เช่ายังอยู่ในอาการตกใจ และก็มีผู้เช่าบ้านหลังหนึ่งนะคะ ที่อยู่ติดกับบ้านหลังเกิดเหตุ ซึ่งเพิ่งมาเช่าบ้านได้เพียง สาม วันค่ะ ก็ได้ตัดสินใจแจ้งขอย้ายออกไปจากบ้านแล้วนะคะ เพราะว่ายังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น